ก็สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา รีวิวรองเท้าสตั๊ดแบรนด์ไทยนะครับ ยี่ห้อแบบคลาสสิกฮะยี่ห้อ Dum ตัวนี้จะเป็นรุ่นเนี่ย รีเมค สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นรองเท้าสีแดงปุ่ม เอฟ จี อ่า ปุ่ม เอฟ จี เขาปักหมุดไว้โอ้เยอะนะครับ โอเคตัวพื้นน่าจะมีความทนทานดี ตัวรองเท้ามาดูตัวรองเท้ากันดีกว่า เป็นหนังแท้นะ หนังวัว เนี่ยป้ายเขา รุ่นนี้เป็นรุ่น มิลลินนะครับรุ่นนี้ Dum remake สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ตัวรองเท้าก็จะเป็นหนังวัว ก็มีความนุ่ม ประมาณหนึ่ง ถ้าไปเตะ break in แล้วก็น่าจะนุ่มอีก ตัวโลโก้ก็จะเป็นลายคลาสสิกครับ แล้วก็ตัวลิ้นของเขานะครับ จะเป็นแบบว่านี่มีลิ้นพับได้ แล้วก็มียางสายรัดมาให้ด้วย แล้วก็ด้านในก็จะบุ ตรงลิ้นก็จะบุฟองน้ำไว้นะครับ ไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นหนังที่แบบบุฟองน้ำไว้หนาๆครับ ก็จะแบบสัมผัสน่าจะสัมผัสถึงเท้าได้ดีนะครับ แล้วก็พื้นรองก็สกรีนคำว่า Dum ไว้ เดี๋ยวลองพื้นรองถอดได้นะครับรุ่นนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองถอดให้ดูกัน เนี่ยครับ พื้นรองถอดได้ ก็ อันนี้ก็มีความหนาประมาณนึงครับ ก็หนานุ่มดีประมาณนึง แล้วก็เนี่ย แถมเชือกสีแดงมาให้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้มัดมาให้ ให้เรามามัดเอง สีแดงมาให้ รองเท้าสีแดงเชือกสีแดงนี่ก็คือเป็น เป็นตัวลิ้นถ้าเราแบบใช้ยางรัดเกี่ยวมาก็จะเนี่ยมีความสวยงามประมาณนี้เลย คลาสสิกเลยทีเดียว แล้วก็ในตัวรองเท้านะครับ เขาก็จะแถมเชือกมาให้ด้วยคู่หนึ่งนี่ฮะสีดำ เป็นเชือกเส้นเล็กนะครับ ผมว่าก็ โอเคเลย ก็เผื่อถ้าใครแบบไม่ชอบเชือกแดงชอบเชือกดำและเป็นเชือกเส้นเล็กก็ใส่ได้ครับ ก็สำหรับเรื่องไซส์นะครับ เจ้าตัวนี้ผมคิดว่าเออผมเคยใส่เป็นดำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นอื่น แต่ว่าการตัดเย็บคล้ายๆกัน ผมรู้สึกว่าจะมี oversize อยู่แบบ จุดห้านะครับ ซึ่งตัวนี้ที่ผมสั่งมานี่ก็มันเป็นไซส์สองห้าศูนย์นะ คือมันไม่ใช่ไซส์ผมก็เลยไม่สามารถลองสวมให้ได้นะครับ แต่ว่าลองวัดพื้นดูแล้วจากพื้นที่ลองถอดมาเมื่อกี้คือป้ายเนี่ยเป็นป้ายไซส์สองห้าศูนย์นะครับ เอ่อแต่ว่าวัดพื้นได้สองห้าห้า ก็ ถ้าใครสนใจก็ลองหาใส่ดูได้นะครับ คือ หนังนุ่มจริงๆครับ สีสวยด้วย คลาสสิกดีฮะ ราคาไม่แรง ก็ ขอบคุณสำหรับ การรีวิวในวันนี้ครับ